สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรนะคะ สวัสดีชาวสองสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับคุณทุกคนนั้นเข้าสู่ช่องพิมพัฒน์4289 เนาะและคลิปนี้นั้นคือคลิปการทำนายดวงแบบทั่วๆไปของคุณประจำช่วงเดือนกันยายนนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ แน่นอนนะว่านี่คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ดังนั้นตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าเรื่องราวต่อไปนี้อาจจะเกิดขึ้นแบบสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มแนะนำว่าให้คุณนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ส่วนใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนหรือว่าเป็นตัวคุณเองมากกว่านี้ แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวเนาะเดี๋ยวอุ้มจะขึ้นช่องทางการติดต่อทั้งหมดของอุ้มไว้ให้นะคะ แล้วแต่เลยว่าคุณนั้นจะสะดวกติดต่อทางไหนนะคะ ถ้ามี QR code ใส่ QR code ตรงไหนได้ก็จะใส่ให้นะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีมังกรและลัคนามังกรเนี่ยจากไพ่ตัวตนที่ขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะ คุณเนาะคุณได้ไพ่ The Emperor ขึ้นมาเลยนะคะมังกรเนาะไพ่ The Emperor ให้นึกถึงจักรพรรดิค่ะทุกคนไพ่จักรพรรดิขึ้นจักรพรรดิคืออะไรความดีความสำเร็จสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเรื่องดีๆ มันจะเข้ามาหาคุณนะคะ แต่ว่าในพลังงานที่ดีในสิ่งดีๆ หรือว่าในทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีนั้นที่เข้ามาหาคุณนั้น คุณจะต้องแบกรับนึกออกใช่ไหม ก็คือว่าสมมุติว่าคุณเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ มีโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนั้น คุณอาจจะต้องรับผิดชอบมากขึ้น รับผิดชอบลูกน้องมากขึ้น รับผิดชอบงานมากขึ้น หรือว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ คุณต้องมีความรับผิดชอบ หรือคุณจะต้องอะไรบางอย่างในชีวิตคุณเพิ่มขึ้นน่ะนะคะ เวลาที่มีเขาเข้ามา ไม่ได้แปลว่าเขาคนนี้จะมาเกาะคุณนะ แต่ว่าแปลว่าตัวคุณเองนั้นจะต้องเหมือนแบบว่าเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น แต่ต้องเป็นคนที่แบบว่าจริงจังมากยิ่งขึ้นกับชีวิตนี้ในการที่จะเดินไป หรือว่าในการที่จะอยู่กับใครสักคนหนึ่ง หรือว่าในการที่จะรักใครสักคนหนึ่งอะนะคะ คุณนะ ถ้าเกิดว่าคุณทำดี คิดดี มองสิ่งดีๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นสิ่งดีๆนั้น มันจะเข้ามาหาคุณทั้งหมดเลย จักรพรรดิคือดาวเด่นมากๆเลยนะคะ ไพ่ The Emperor คือแบบมันไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะคะ ทุกคน มันคือไพ่แบบพลังงานที่แบบดีมากๆ ถ้าเกิดใครดูดวงกับอุ้มมาได้ไพ่ใบนี้นี่คืออุ้มแบบรู้สึกแบบโอ้โห เป็นคนที่มีพลัง power สุดยอดมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำคนได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งที่ดี ตำแหน่งที่สูง แล้วก็เป็นคนที่ คือถ้าเกิดว่าคุณกำลังศึกษาหรือคุณกำลังเรียนรู้ คุณกำลังทำอะไรสักอย่างเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลย ใครก็ตามที่กำลังลงทุนอยู่นะคะ อาจจะเคยผิดหวังมาบ้างนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะ มีเกณฑ์ที่ลูกค้าเก่าคนเก่าๆอะไรพวกนี้ของคุณเนี่ยจะกลับเข้ามาวนเวียนนะคะ หรือว่ามาซื้อของคุณเพิ่มเติม หรือว่ามาออเดอร์เพิ่มนะคะ ใครก็ตามที่คุณคิดว่าไม่ละมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่อยู่ๆเขาก็จะกลับมาหาคุณ เพราะว่าของคุณเองคือแบบคุณเป็นคนที่ยึดมั่นใน เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณยึดมั่นในตัวเองยึดมั่นในความดีมากพอสมมติเนาะขนมเค้กร้านนี้อร่อยอะต่อให้แพงขนาดไหนก็ซื้อถูกไหมต่อให้อะไรขนาดไหนก็ซื้อถ้าอร่อยและคุณภาพดีถูกไหมคะแค่นั้นเองนะคะโอเคจากไพ่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยอุ้มเป็นห่วงอย่างเดียวคือเป็นห่วงในเรื่องของการเงินแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะถามว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นห่วงเพราะว่าอะไรเงินเข้ามาปุ๊บเงินออกปั๊บจ้าคือเงินอะมันหมุนไปหมุนมาอยู่อย่างนั้นเลยนะคะคุณนะพยายามจะเก็บพยายามที่จะสร้างอะไรบางอย่างบางคนอยากจะมีธุรกิจการงานทำอะไรบางอย่างเป็นของตัวเองบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจออนไลน์นะคะต่างชาติต่างประเทศหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะอยากเป็นในหน้า TikTok ป่ะเนี่ย <laughs> นะคะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะก็คือว่ามันมีโอกาสที่จะทำได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ด้วยนะคนโสดเนี่ยถ้าคุณเปิดใจเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนดีๆได้พบคนดีๆนะคะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยคุณจะต้องเปิดใจให้กับคนใหม่ๆนะคะให้กับคนใหม่ๆที่จะเข้ามาอุ้มไม่แนะนำคนเก่าสักเท่าไหร่แน่นอนแหละคุณมีคนเก่ากลับมานะคะคนเก่ากลับมาเพราะความรู้สึกผิดอยากที่จะขอโทษด้วยแล้วก็รู้สึกแบบว่า เราเริ่มต้นใหม่กันได้ไหมเราเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆกันได้ไหมเราอยู่เคียงข้างกันเหมือนเดิมได้ไหมเขารักคุณมากๆเลยนะคะคุณมังกรนะอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะตุลก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่ พฤษภ นะคะ เมถุนกุมประมาณนี้ค่ะทุกคนนะคะที่อยากกลับมาหาคุณมากๆเลยแล้วก็รู้สึกผิดอยากที่จะ คือแบบอยากคุยกับคุณน่ะแบบมันรู้สึกว่าเวลาที่มันไม่มีคุณแล้วอะอะไรหลายๆอย่างจุดมุ่งหมายในชีวิตหรืออะไรต่างๆนานาในชีวิตของเขาอะมันได้หายไปเยอะมากๆเลยมันทำให้ตัวเขาเองรู้สึกว่าเวลาที่มันมีคุณน่ะมันทำให้เหมือนคุณเป็น idol อะค่ะทุกคนเหมือนคุณแบบ เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเขานั้นมันดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วพอแบบมันไม่มีคุณน่ะคือมันรู้สึกว่ามันสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปเลยจริงๆนะคะแต่ถามว่าให้กลับไปคบกันไหมจิตใจคุณน่ะคุณเป็นคนที่เดินไปข้างหน้าแล้วเดินไปเลยมังกร คือถามว่าเดินย้อนได้ไหมมันเดินย้อนได้แต่ว่ามันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างในตัวคุณนะคะในใจคุณที่แบบมันไม่ได้แล้วอ่ะมันหลายครั้งมันไม่เชิงว่าหลายครั้งมันมีอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องพวกศักดิ์ศรีอะค่ะทุกคนคือมันมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความผิดหวังนะคะผิดหวังเรื่องเดิมซ้ำๆผิดหวังในเรื่องของแบบอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วคุณเองอ่ะคุณยึดหลักในตรงนี้มากๆเลยด้วยนะคะดังนั้นน่ะกับคนเก่ากลับมามันก็มีแผลเนาะ ถ้าอย่างนั้นอุ้มแนะนำไปกับคนใหม่ดีกว่านะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปเนาะกับคนใหม่ <laughs> อาจจะมองชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ เป็นชาวกรกฎก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาใหม่อะคุณเนี่ยเป็นไปได้นะ อุ้มอยากให้เลือกคนไกล ชาวต่างชาติ หรือว่าต่างศาสนาอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างดีเหมือนกัน เขาจะเข้ามาด้วยความที่แบบเข้ามาแบบนิ่มๆ เข้ามาแบบเงียบๆ เข้ามาเหมือนแบบ เฉยๆอะเข้ามาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แต่พอคุยกันไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีความรู้สึกที่มันจะมี something อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งคู่นั้นรู้สึกแบบผูกพันกันอะรู้สึกผูกพัน รู้สึกดีซึ่งกันและกัน รู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ที่มันไม่เหมือนใคร ไม่เหมือนคนอื่นๆ ไม่เหมือนอะไรยังไงเลยนะคะ คุณมังกรนะ ถ้าเป็นไปได้อยากให้ลองดู แล้วคนที่เข้ามาค่อนข้างที่จะแบบรูปร่างสันทัดหน้าตาดีนะคะ หน้าตาดี ฐานะดี มีความมั่นคงนะคะ ใครไปขอพรอะไรไว้ไหม เพราะว่าไพ่ขึ้น ใครไปขอพร แล้วระบุสเปคไว้ด้วยไหม <laughs> ว่าแบบขอแบบนี้นะ ขออย่างนี้นะ แบบเก่าแบบอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่เอาแล้วนะอะไรเงี้ย มีโอกาสที่คุณจะได้สมหวังดังใจที่คุณนั้นได้ปรารถนานะคะ และสามารถที่จะไปต่อกันถึงขั้นแบบสร้างครอบครัวได้นะคะ คือแบบได้เจอคน หล่อสวย smart ดูดีรวยนะคะ เอาการเอางานทำงานค่อนข้างดี อยู่ในตำแหน่งค่อนข้างใหญ่ มีความรับผิดชอบเยอะ อาจจะดูเย็นชาในช่วงแรก เพราะเขาเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์หรือการพูดคุยนั้น คือเขาจะไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่ เขาเป็นผู้ที่แบบสั่งงานหรือทำอะไรพวกเนี้ยได้ค่อนข้างดี แต่ในเรื่องของการที่จะแบบ เขาเรียกอะไรอะคุยหรือว่าสบตาหรือว่าแบบอะไรหวานๆอะไรพวกเนี้ยเขาคนนี้นั้นอาจจะไม่ได้เก่งมากขนาดนั้น ซึ่งถ้าถามอุ้มอุ้มว่าดีเหมือนกันนะ คนที่แบบคุยหรืออะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าเขาเองก็ไม่น่าจะเป็นคนที่เจ้าชู้ขนาดนั้นนึกออกว่า น่าจะเป็นคนที่แบบรักใครรักจริงนะคะ แล้วคุณมีโอกาสเจอคนรักจริงด้วยนะมังกรคือแบบถ้าโสดอยู่ถ้าไหวลองเปิดใจคุยดูนะคะ อาจจะไม่ใช่ช่วงนี้แต่ว่าอาจจะเป็นช่วงเดือนถัดไปนี้ก็ได้นะคะ เดือนนี้เดือนถัดไปนี้ ถ้าคุณไหวก็ลองดูคุณมีโอกาสที่จะได้เจอนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่คนเดียว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะช่วยคุณเหมือนกันนะคะ เพราะคุณมีไพ่ควีนถือเหรียญอยู่ตรงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะช่วยคุณเหมือนกัน ช่วยให้คุณนั้นได้พบได้เจอกับสิ่งที่ดีนะคะ แก้วแหวนเงินทอง สิ่งที่แบบ ที่ดินมรดกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนได้สิ่งนี้เข้ามาเหมือนกันนะคะ แล้วเรื่องที่อุ้มอยากเตือนให้มังกรระวังมากๆมากถึงมากที่สุด คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่น่าจะเคยมี something เคยมีอะไรบางอย่างกับคุณมาก่อนนะคะ อาจจะเคยรู้จักกันเป็นเจ้านายลูกน้อง หรือเคยคุยกัน หรือเคยอะไรยังไงกันก็ตามนะคะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เขาค่อนข้างคลั่งคุณมากๆ คลั่งคุณมากๆ รักคุณมากๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าคือไม่ว่าคุณจะทำอะไรไปไหนหรืออะไรไงก็ตาม คนคนนี้เขาอยากไปทุกๆที่ อยากทำอะไรทุกๆอย่างกับคุณ อยากทำทุกอย่างเพื่อคุณมากๆเลย แล้วเขาคนนี้เป็นไพ่ที่เหมือนไม่ปล่อยคุณไปเลยนะคะ ก่อนหน้านี้มีการให้อิสระกับตัวคุณเองมาบ้าง แต่ว่าในตอนนี้คือเป็นไพ่ที่เขาเองขยับเข้ามาขยับเข้ามาหาคุณเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยต้องระวังตัวเองนิดนึง ดูแลตัวเองให้ดีๆสักนิดนึงนะคะ ในเรื่องของตรงนี้เนาะ ระวังได้ก็ระวังนะคะ แต่ว่าไม่ให้ระแวงเนาะ ให้ระวังไว้ก็แล้วกันนะคะ เพราะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่โสด อาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว แล้วเขาอาจจะนำพาปัญหามาให้กับเราได้นะคะ แน่นอนแหละ คือเขาสามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ เขามีฐาน มีอำนาจ มีเงิน มีอะไรพวกนี้ค่ะ ทุกคนที่จะสามารถช่วยเหลือคุณได้ แต่เขาอาจจะนำพาปัญหาภาระหรืออะไรบางอย่างมาหาคุณ ซึ่งคุณก็ต้องชั่งน้ำหนักแล้วแหละว่าจะยังไง แต่ว่าถ้าเป็นไปได้อันเนี้ยคือเรื่องที่เตือนนะคะ เรื่องที่เตือนคือไม่แนะนำนั่นเองนะจ๊ะ โอเคค่ะ ไปต่อกัน ไปดูกันมังกรที่มีความรักนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง หวานซึ้งขนาดไหนนะคะ มังกรที่มีความรักจะเป็นยังไงบ้าง บางคนแซวอุ้มนะว่าแบบเก้าอี้ <laughs> เมื่อไหร่จะเปลี่ยน คือแบบอย่าเพิ่งบูลลี่น้อง คืออันนี้คือซื้อน้องมาหลายปีแล้ว <laughs> อย่าบูลลี่น้อง เราได้มาตอนเซลล์มากๆด้วยนะคะ อยากเปลี่ยนเหมือนกัน แต่อุ้มเป็นคนขี้เหนียว <laughs> คนขี้งก <laughs> ดังนั้นก็เลยแบบว่าเดี๋ยวก่อนก็แล้วกันนะคะ โอเค ขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยนะคะ ขอดูไพ่ของคนมังกรที่มีความรักหน่อยนะ เป็นยังไงบ้าง อุ้ย ฮะ มีปัญหา ไม่มี ไม่ใช่สิ เดี๋ยว เปิดไพ่ให้หมดก่อน ขอดูเขาคนนั้นที่มังกรคนนี้กำลังคิดถึงอยู่นะตอนนี้หน่อยนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย อู้ ไม่เบาอะเนี่ย ขอดูไพ่หลักให้ความสัมพันธ์นี้ โอเคค่ะทุกคน คุณสองคนเป็นอย่างนี้ไหมคะ คุณสองคนเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะเป็นคนที่รู้จักกันมาค่อนข้างที่จะได้เวลาสักพักหนึ่งละ บางคนอาจจะรู้จักกันมาค่อนข้างที่จะนานแล้วค่ะ หรือว่าบางคนอาจจะอยู่หมู่บ้านหรืออะไรพวกเนี้ยไม่ได้ไกลกันมากขนาดนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็คราวนี้มีการรู้จักมีการพูดคุยกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็น่าจะพูดคุยกันในสถานะที่เหมือนพี่น้อง เหมือน เพื่อนเหมือนอะไรยังไงกันที่อาจจะไม่ได้ชัดเจนกันสักเท่าไหร่นะคะแล้วก็เดินไปด้วยกันเรื่อยๆเนาะพอเดินไปด้วยกันเรื่อยๆปุ๊บมันมีความสนิทมากขึ้นนะคะมีความสนิทมากขึ้นอยู่กับคนนี้แล้วมันสบายใจมากขึ้นอยู่กับคนคนนี้แล้วมันรู้สึกดีมากขึ้นแล้วมันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจริงๆแล้วมันก็เลยพัฒนาความสัมพันธ์ค่ะทุกคนมันก็เลยพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมาเป็นความสัมพันธ์ที่พวกคุณนั้นเป็นอยู่ณปัจจุบันนี้ก็คือคนที่คบหาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะถามว่าเขาคนนี้เป็นคนยังไงเขาคนนี้เป็นคนที่โอเคนะคะทุกคนนะเป็นคนที่ถ้าได้โฟกัสกับใครสักคนหนึ่งแล้วนั้นเขาจะเป็นคนที่โฟกัสกับคนนั้นรักใครสักคนหนึ่งแล้วนั้นเขาจะเป็นคนที่รักคนนั้นโฟกัสคนนั้นจริงจังจริงใจกับคนคนนั้นแล้วก็ให้ใจกับคนคนนั้นเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นคนจริงจังกับชีวิตด้วยนะคะส่วนมังกรเองอ่ะก็เป็นไพ่ที่โอเคนะผมพร้อมนะฉันพร้อมนะที่จะเดินไปกับเขาคนนี้นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีกันพฤษภมังกรก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นคนเมถุนก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วคนคนนี้เนี่ยรูปร่างหน้าตาของเขาก็เป็นคนที่โอเคดูดีแต่จะมีความมีเนื้อมีหนังนิดนึงโอเคดูดีแต่มีเนื้อมีหนังคือยังไงคุณนึกออกไหมบางคนน่ะคือหุ่น ถ้ามองตรงเนี้ยคือหุ่นดีนะ แต่ ทำไมคนเนี้ยไม่มีน้ำไม่มีนวลเลยแต่คนคนนี้จะเป็นคนที่มองดูแล้วหุ่นดีนะน้ำหนักไม่เยอะแต่เป็นคนที่มีน้ำมีนวล จะเป็นคนลักษณะประมาณอย่างนั้นนะคะสีผิวดีเลยเป็นคนดูแลตัวเองค่อนข้างที่จะดีนะคะเจ้าสำอางพอๆกับคุณแหละ <laughs> นะคะบางทีอาจจะช่วยกันซื้อของอะไรพวกนี้ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเหมือนเขาคนนี้รู้สึกว่าคุณเองนั้นจะไปคิดถึงใครไหมคุณเองนั้นจะมีคนอื่นนอกจากเขาไหมคุณเองนั้นจะสนใจเขาแค่คนเดียวหรือเปล่าเหมือนเขาไม่ไว้ใจคุณสักเท่าไหร่นะคะคุณมังกรเหมือนคุณเขารู้สึกว่าตัวคุณเองนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีแรงดึงดูดสามารถที่จะดึงดูดหลายๆคนเข้ามาในชีวิตคุณได้สามารถที่จะอะไรไงคุณได้คนคนนี้เป็นคนขี้หึงมากนะมังกรขี้หึงมากๆเลยหึงคุณกับทุกๆคนเลยดังนั้นน่ะคุณต้องระวังมากๆในการกระทำหรืออะไรพวกนี้นะคะบางทีบางครั้งอาจจะแบบ <laughs> ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอุบัติเหตุหรืออะไรยังไงไหมนะคะ โอเคแล้วถามว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับมังกรบ้างนะคะเป็นไพ่เจ็ดดาบนี่ไงเขารู้สึกว่าคุณมีอะไรบางอย่าง ปิดบังซ่อนเร้นไม่บอกเขาหรือว่าบอกเขาไม่หมดหรือเปล่านะคะ ซึ่งเขาก็รอคอยอยู่ว่าคุณจะพูดยังไง คุณจะบอกยังไง หรือคุณจะทำอะไรยังไงนะคะ มังกรยังไงบ้างคะ มังกรบอกมังกรเลือกเขาแล้ว มังกรทำเต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะมีเขาอยู่ เพื่อที่จะให้คุณนั้นสามารถที่จะเดินไปกับเขาได้ แล้วก็เพื่อที่จะทำให้คุณนั้นมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาได้นะ แต่คุณก็รับรู้ได้เหมือนกันว่าช่วงนี้มันเหมือนความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนนั้น มันตึงกันมากขึ้นเนาะแอบไปลงทุนอะไรกันด้วยหรือเปล่าเนี่ย มันตึงกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็มันมีความรู้สึกว่ามีผู้ใหญ่ทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งรู้สึกแบบ เหมือนจะโอเค แต่ก็เหมือนไม่ค่อยโอเคแบบ 100% หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ก็คือแบบว่าต่อหน้าคือยิ้มค่ะ <laughs> ยิ้มให้เรา แต่ลับหลังเนี่ยแบบคือแบบเหมือนไม่ค่อยโอเคหรือเปล่า อะไรตรงเนี้ยมันมีความกังวลขึ้นมานะคะ มันมีในเรื่องของฐานะหรือว่าอะไรบางอย่างที่แตกต่างกันด้วยนะ แล้วถามว่าเขาคนนี้กับมังกรเนี่ยในเดือนเนี้ยจะเดินไปด้วยกันเป็นยังไงบ้างคะ เป็นไพ่ The World คว่ำนะคะ ดังนั้นอุ้มไม่ห่วงค่ะทุกคน คุณสองคนสามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้ มีความสัมพันธ์ที่ดีกันได้นะคะ เดินไปด้วยกันได้แบบโอเคนั่นแหละค่ะทุกคนนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องระวังนิดนึง บางทีบางครั้งอะมันจะดูห่างๆซึ่งกันและกันเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอุ้มประทับใจที่คุณสองคนเองนั้น คือแบบไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ ฉันรักคุณ คุณรักเขา เรารักกัน และเราจะจับมือผ่านทุกอุปสรรคไปให้ได้นะคะ คนทั้งคู่คือแบบรักกันจริงๆ จากใจข้างในจริงๆนะคะ แต่อาจจะนิ่งๆบ้าง รู้สึกไม่มั่นใจบ้างในบางช่วงบางตอน แต่ก็มันก็เป็นธรรมดาในเรื่องของความรักถูกไหม แต่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณสองคนก็จะเปิดใจแล้วก็ไปด้วยกัน อุ้มว่ามันก็โอเคนะ มันก็ดีนะคะ โอเค ส่วนไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหม ก็คือว่าอย่าทำอะไรแบบ ไม่คิด <laughs> แค่นั้นก็พอนะคะ ก็คือว่า ไม่แน่ใจว่าแนะนำชาวสองหรือแนะนำมังกรนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยคือเป็นอะไรที่แบบว่าอย่าพูดอะไรแบบไม่คิด อย่าทำอะไรแบบไม่คิด อย่าทำอะไรแบบว่าคิดว่าคนนี้คงไม่คิดอะไรหรอก อันนี้คงไม่เป็นไรหรอก อะไรแบบเนี้ย อย่าคิดสั้นๆ คิดตื้นๆ แล้วตัดสินใจทำอะไรลงไป เพราะว่ามันอาจจะทำให้การตัดสินใจนั้นมันอาจจะทำให้ มันกระทบกับหลายฝ่ายก็ได้นะ นั่นแหละ ประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ดูมาจนจบตรงนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ อุ้มขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับอุ้มด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ แนะนำมาให้ดูดวงส่วนตัวเนาะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวกับอุ้มนั้น ก็เดี๋ยวอุ้มจะขึ้นไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นคลิปวิดีโออธิบายรายละเอียดสามารถดูได้ที่ใต้ description box เลยนะคะ คลิกตรงชื่อคลิปก็ได้เดี๋ยวมันจะขึ้นมานะคะ เป็นลิงก์วิดีโอเลย หรือว่าเข้าไปหน้าโปรไฟล์อุ้มก็ได้เนาะ แล้วก็ การดูดวงของอุ้มเนี่ยคือดูดวงส่วนตัวขายของนิดนึงถ้าเกิดว่าใครว่างฟังนะคะ ก็คือมันจะเป็นการดูดวงส่วนตัวที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงเนาะ การดูดวงของอุ้มนั้นจะไม่เหมือนใครนะคะ อุ้มจะใช้รูปภาพในการดูในการสื่อถึงซึ่งกันและกันนะคะ คุณจะถามถึงใครกี่คน ถามถึงอะไรยังไงก็ได้สถานที่อะไรยังไงแล้วแต่ที่คุณต้องการที่จะถามถึงเลยนะคะ คุณสามารถถามอุ้มได้หมดเลยนะคะ อุ้มไม่ได้แบบคิดตังค์เพิ่มหรืออะไรยังไงเพิ่มเลย ขอแค่อยู่ในเวลาที่เราสองคนนั้นได้ตกลงกันไว้แค่นั้นเอง แค่นั้นคือจบนะคะ ทุกคนก็แบบ คือดูดวงกับอุ้มไปคือมันเคลียร์แน่ๆนะคะ ก็คือแบบไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็คือเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่สะดวกดูดวงก็ทักมาคุยเล่นก็ได้นะคะ คิดถึงทุกทุกคนเลยค่ะ และยิ่งเห็นทุกคนทักมาคุยกับอุ้มเนี่ยคืออุ้มรู้สึกแบบรู้สึกดีมากๆเลยนะคะ หรือคอมเมนต์ก็ได้ เดี๋ยวอุ้มจะมาตอบคอมเมนต์นะ วันนี้ก็ขอบคุณบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ